โอเคนะครับ ก็ ผมมาขอแก้ คลิปฟาร์มครีปเปอร์นะครับ ก็ วางผิดนะครับ ผมไม่วางปุ่มอันนี้นะครับ จริงๆอ่ะมันต้องวางมุมวางตรงนี้แล้วก็เว้นหนึ่งก็วางนี้แล้วก็เว้นนะครับ แล้วก็จะวางตรงนี้เป็นช่องว่างใช่ไหมครับ ก็ข้างบนจะต้องวางเป็น slab ไม่ใช่ slab trapdoor แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ วางตรงนี้ ตรงนี้ มันจะตรงกันเป๊ะ โอเค วางผิด ในคลิปก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะวางอันนี้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่องว่างไม่มีปุ่ม ตรงที่ไม่มีปุ่มให้วาง trapdoor ข้างบน โอเคนะครับ เข้าใจกันนะครับ วางไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะวางใช่ไหมปุ๊บ โอเค ถูกต้อง ถ้าวางผิดเนี่ย creeper ไม่เกิดนะครับ วางไปให้หมดเลย แล้วก็วาง สลับกัน <laughs> ก็ทำอะไรกันเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็วางเช่นกัน ดูให้ดีด้วยนะครับ ถ้าวางผิดเนี่ย ซอมบี้อาจจะเกิดได้ แล้วก็ skeleton อาจจะเกิด ก็ต้องวางแล้วก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น step ไปเลย วางช่องเว้นช่อง วางช่องเว้นช่อง ถ้าเราวางถูกเนี่ยมันก็จะถูกทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราวางผิดมันก็ชั้นนั้นก็จะวางผิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ระวังให้ดีกันด้วย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ วาง trapdoor ข้างบนเนี่ย ก็แนะนำนะครับ วางเป็นแนวนอนนะครับ หรือว่าแนวไหนก็ได้ ให้วางไปฝั่งเดียวนะครับ อย่าวางสองฝั่ง ถ้าวางสองฝั่งเราจะมึน โอเค ถ้าถูกก็จะตรงมุมอ่ะจะไม่มีแถบดอนะครับ โอเคนี่ก็คือถูก ก็สำหรับฟาร์มครีปเปอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการมาแก้ไข ก็ตามทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ6ชั้นนะครับ ดีที่สุดแล้วสำหรับผมก็คือ6ชั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ก็บายขอบคุณครับ